กลางค่ำคืนหนึ่ง บริเวณชายแดนไทยลาว เงามืดจากขุนเขาโอบล้อมหมู่บ้านเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครภายนอกมาเยือน แสงไฟฟ้าในหมู่บ้านดับสนิท เพราะเครื่องปั่นไฟเก่าหยุดทำงาน ก่อให้เกิดความเงียบวังเวง มีเพียงแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันที่บ้านแต่ละหลังจุดไว้เพื่อไล่ความมืด เสียงลมหนาวพัดลอดหลังคามุงสังกะสีดังเอียดอาด คล้ายเสียงคนครวญคราง บวกกับเสียงหมาเห่าหอน โหยหวนที่ดังรับกันเป็นท่อๆ ยิ่งทำให้ผู้คนขนลุกขนพองไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ในความเงียบนั้นจู่ๆก็มีเสียงกลองพิธีดังก้องมาจากป่าลึกทางทิศตะวันออก เสียงกลองหนักแน่น ช้าและเย็นเยียบ ไม่ใช่เสียงกลองธรรมดา แต่เป็นเสียงที่เหมือนถูกตีขึ้นเพื่อเรียกบางสิ่งจากอีกโลกหนึ่ง ชาวบ้านบางคนรีบปิดประตูหน้าต่าง บางคนยกมือไหว้ฟ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง หญิงชราผู้หนึ่งกระซิบกับลูกหลานว่า เสียงนั้นไม่ได้ดังขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว มันคือเสียงกลองของหมอผีที่ตายไปนาน ใครสักคนไปแตะต้องป่าต้องห้ามเข้าแล้วล่ะ เด็กๆที่ยังไม่เข้าใจแอบชะโงกมองไปทางป่ามืดสนิทที่ไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ส่องลงมา เสียงกลองยังคงดังเป็นจังหวะราวกับหัวใจของปีศาจที่เต้นอยู่ในความมืด ทุกครั้งที่เสียงกลองกระแทกลงพื้นดิน บ้านไม้ทั้งหลังก็สั่นสะเทือนเบาๆ จนของบนหิ้งพระไหวโคลงไปมา ชาวบ้านต่างรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพียงเสียงลวงหู แต่มันคือสัญญาณว่าเรื่องราวเลวร้ายบางอย่างกำลังจะย้อนกลับมาเยือนหมู่บ้านอีกครั้ง หลังจากเงียบหายไปนานหลายทศวรรษ ในค่ำคืนถัดมา ชาวบ้านบางคนยังคงนอนไม่หลับ เสียงกลองพิธีที่ดังขึ้นเมื่อคืนทำให้ความทรงจำเก่าๆฟื้นคืนมา หญิงชราผู้เฒ่าของหมู่บ้านที่ทุกคนเรียกกันว่ายายขัน ได้เล่าเรื่องที่เธอเก็บงำมานานออกมาให้ลูกหลานฟัง ยายขันเล่าว่าเมื่อห้าสิบปีก่อนเคยมีหมอผีคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เขาเป็นชายร่างผอมสูง ดวงตาลึกโบเหมือนคนที่ไม่เคยหลับไหล หมอผีผู้นั้นขึ้นชื่อเรื่องการใช้ไสยศาสตร์ดำ ขับไล่ผีและทำพิธีบวงสรวงที่ไม่มีใครกล้าทำ แต่สิ่งที่ทำให้เขาถูกจดจำที่สุดก็คือ พิธีต้องห้าม พิธีนั้นว่ากันว่าเป็นการเรียกดวงวิญญาณจากใต้ดินให้ขึ้นมารับใช้มนุษย์ ผู้ทำพิธีจะได้พลังเหนือธรรมชาติ แต่ต้องแลกด้วยบางสิ่งที่มีค่ากว่าชีวิตตนเอง หมอผีผู้นั้นใช้เวลาหลายคืนในการเตรียมการฆ่าสัตว์เส้นสังเวย ราดเลือดลงบนหินศักดิ์สิทธิ์ และตีกลองพิธีที่ทำจากหนังมนุษย์ แต่ในคืนสุดท้ายของพิธีทุกอย่างผิดพลาด เสียงกลองที่ควรเรียกวิญญาณผู้รับใช้ กลับเรียกสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะควบคุมได้ วิญญาณตะกละที่หิวโหยออกมาฉีกกระชากหมอผีตรงนั้นต่อหน้าชาวบ้านที่แอบมองอยู่ เสียงกรีดร้องก้องไปทั่วป่า ก่อนที่ร่างของเขาจะหายวับไป เหลือเพียงคราบเลือดกับกลองต้องสาป ก่อนสิ้นใจหมอผีได้สาปแช่งไว้ว่า ผู้ใดแตะต้องศาลและกลองของข้า ผู้คนนั้นจะไม่มีวันได้กลับออกไปอย่างคนธรรมดา ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านทุกคนต่างห้ามลูกหลานเข้าใกล้ป่า ไม่ให้แม้แต่เหยียบเส้นเขตศาลเก่า และเสียงกลองก็ไม่เคยดังขึ้นอีกเลย จนกระทั่งค่ำคืนที่ผ่านมา รุ่งเช้าวันต่อมา หลังจากคืนที่เสียงกลองต้องห้ามดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน บรรยากาศในตลาดเล็กๆ ริมชายแดน เต็มไปด้วยความกังวล ชาวบ้านพากันซุบซิบถึงลางร้ายที่กำลังจะมาเยือน แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกสายตาหันไปมองเหมือนกัน ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขาเป็นคนแปลกหน้า แต่งตัวสะอาดสะอ้าน ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงขายาว มีกระเป๋าเป้สะพายหลัง และถือกล้องถ่ายรูปพร้อมสมุดบันทึก เขาแนะนำตัวว่าเป็นนักวิจัย สนใจตำนานพื้นบ้านและพิธีกรรมโบราณ ต้องการเก็บข้อมูลสำหรับงานวิชาการ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกขนลุก คือสายตาของเขา ทุกครั้งที่พูดถึงป่าลึกและกลองพิธี ดวงตาของเขาจะเป็นประกายราวกับคนหมกมุ่น บางคนแอบกระซิบกันว่าเขาไม่ใช่แค่นักวิจัยธรรมดา แต่อาจเป็นพวกนักล่าของเก่า หรือแม้กระทั่งนักเล่นไสยศาสตร์ที่มาหาของแรง ยายขันผู้ที่เคยเล่าเรื่องหมอผีเมื่อคืน มองชายหนุ่มนิ่งๆ แล้วส่ายหัวเบาๆ พลางพูดว่า อย่าได้ลบหลู่สิ่งที่ไม่ควร เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะกลับออกมาได้ แต่ชายหนุ่มกลับยิ้มและตอบเพียงสั้นๆว่า บางทีสิ่งที่ทุกคนกลัวอาจเป็นสิ่งที่ผมรอมานานได้ก็ได้ คืนนั้นเขาไม่หยุดถามชาวบ้านถึงทางเข้าสู่ป่าต้องห้าม และเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับศาลเก่าและกลองต้องสาปราวกับอยากไปเห็นด้วยตา ชาวบ้านเริ่มไม่สบายใจ เพราะรู้ว่าถ้าคนแปลกหน้าผู้นี้ก้าวเข้าไปในป่า เสียงกลองคำสาปอาจดังขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้อาจไม่มีใครรอดพ้น ฉากที่สี่ป่าต้องห้าม บ่ายวันนั้น ชายหนุ่มแปลกหน้าตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกทางตะวันออก แม้ชาวบ้านจะห้ามปรามทุกวิถีทาง แต่เขาก็ยืนยันที่จะไป เขาบอกว่า เรื่องเล่าจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตา เส้นทางเข้าสู่ป่าต้องห้าม เต็มไปด้วยเถาวัลย์รกชัด ต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งแก้นบดบังแสงแดดจนแทบมืดสนิท ทั้งที่ยังเป็นเวลากลางวัน เสียงแมลงกลางวันเงียบหายไปจนผิดสังเกต เหลือเพียงเสียงก้าวเท้าที่เหยียบดินเปียกและใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ ยิ่งเดินลึกเข้าไป อากาศก็ยิ่งเย็นลง กลิ่นดินชื้นปนกลิ่นคาวบางอย่างลอยมากับสายลม ราวกับป่ากำลังหายใจอยู่รอบตัว เขาหยุดถ่ายรูปเป็นระยะ และบันทึกเสียงด้วยเครื่องอัดเสียง พูดพึมพำเหมือนคนบ้า ใช่แล้ว นี่แหละ เสียงของความว่างเปล่า ขณะที่เขาก้าวไปเรื่อยๆ สายตาก็เริ่มเห็นสิ่งผิดปกติ ร่องรอยเผาไฟดำคล้ำบนหินใหญ่ เศษกระดูกสัตว์เกลื่อนกลาด และรอยขีดเขียนเป็นอักษรโบราณที่ไม่มีใครในยุคนี้อ่านออก ลมพัดแรงขึ้นจนต้นไม้สั่นสะท้าน คล้ายกับเสียงกลองที่เคยดังเมื่อคืน ชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่กลางป่ามืด เหมือนทั้งป่ากำลังจับตามองเขาอยู่ ทุกฝีก้าวยิ่งดึงเขาเข้าใกล้สิ่งที่ไม่ควรแตะต้อง และเบื้องหน้าก็ปรากฏเงาลางๆของศาลไม้ผุพังในความมืด เป้าหมายที่เขาตามหามานาน ฉากที่ห้าศาลเก่า เมื่อก้าวลึกเข้ามาถึงใจกลางป่า ชายหนุ่มก็ได้พบสิ่งที่เขาตามหา ศาลเก่าที่ชาวบ้านร่ำลือกันมา ศาลไม้เล็กๆ ตั้งอยู่บนแท่นหิน ร่างกายของมันผุพังจนแทบไม่เหลือเค้าโครง บนเสาไม้ยังมีเศษผ้าขาวม้าเก่าขาดรุ่งริ่งพันอยู่ บางผืนเปื้อนเลือดแห้งเป็นคราบคล้ำจนดูเหมือนสนิม รอบๆศาลเต็มไปด้วยเศษเครื่องเซ่นสังเวยที่เน่าเปื่อย ขวดเหล้าเก่าๆ หมากพลูแห้งกรอบ กระดูกสัตว์กระจัดกระจายอยู่บนพื้นดิน บรรยากาศโดยรอบหนาวยะเยียดผิดธรรมชาติ ทั้งที่เป็นเวลากลางวัน แต่รอบศาลกลับเงียบสงัดราวกับอีกโลกหนึ่ง ชายหนุ่มเดินเข้าไปช้าๆ กล้องบนคอของเขาสะท้อนเงาแสงสลัวรอบศาล ทุกก้าวที่เข้าใกล้เหมือนจะมีแรงกดทับทำให้หายใจลำบากขึ้น เขาเอื้อมมือไปสัมผัสที่แท่นหินกลางศาล และสายตาก็สะดุดกับสิ่งหนึ่ง เครื่องรางเก่าทำจากกระดูกเล็กๆร้อยด้วยด้ายดำแขวนอยู่ที่มุมศาล พื้นผิวของมันแตกร้าวแต่ยังเต็มไปด้วยพลังอาถรรพ์ที่ชวนให้ขนลุก แม้ในใจจะรู้สึกหวาดกลัวแต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับชนะ ชายหนุ่มหยิบเครื่องรางนั้นขึ้นมาพลางพูดกับตัวเองว่า นี่แหละหลักฐานที่ผมต้องการ ทันทีที่เขาดึงเครื่องรางออกจากศาลอากาศรอบตัวก็เย็นวูบลงทันทาเหมือนตกไปอยู่กลางเหว เสียงกลองพิธีที่เงียบหายไปนานก็ดังก้องขึ้นมาอีกครั้งก้องกังวานในป่าลึกโดยไม่มีใครตีกลองนั้น ศาลไม้สั่นสะท้านเศษผ้าที่พันอยู่สะบัดแรงราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นจับเขย่า และเงามืดก็ค่อยๆปรากฏขึ้นรอบชายหนุ่มโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวว่าได้ปลดผนึกคำสาปออกมาแล้ว ฉากที่ หก ความผิดปกติ ค่ำคืนนั้นหลังจากชายหนุ่มหยิบเครื่องรางออกมาจากศาลเก่าบรรยากาศของหมู่บ้านชายแดนก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน แรกเริ่มเป็นเสียงหมาเห่าหอนพร้อมกันทั้งหมู่บ้าน มันไม่ใช่เสียงเห่าไล่คนแปลกหน้าแต่เป็นเสียงโหยหวนยาวๆเหมือนกำลังหวาดกลัวบางสิ่งที่มองไม่เห็น ไก่ที่เคยขันยามเช้ากลับส่งเสียงร้องระงมในความมืดเหมือนถูกบีบคอ ชาวบ้านเริ่มเปิดประตูบ้านออกมามองบางคนยกตะเกียงส่องไปทั่วท้องถนนดินที่ว่างเปล่า แต่แทนที่จะพบโจรหรือสัตว์ร้ายพวกเขากลับได้ยิน ตุ่ม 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 เสียงกลองพิธีดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังใกล้เสียจนรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนของพื้นดิน มันไม่ใช่เสียงที่มาไกลๆอีกต่อไปแต่เหมือนก้องอยู่รอบหมู่บ้าน ลมแรงพัดกระแทกบ้านไม้จนประตูหน้าต่างกระทบกันดังปังๆ ผู้เฒ่าหลายคนก้มหน้าลงกับพื้นน้ำตาคลอพึมพำคำเก่าๆที่ไม่มีใครเข้าใจราวกับกำลังอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยายขันพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เขาไปแตะต้องของต้องห้ามแล้วคำสาปมันถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เด็กเล็กบางคนเริ่มร้องไห้หญิงสาวรีบกอดลูกเข้ามาไว้แน่นขณะที่เงาดำเล็กๆคล้ายคนแต่สูงผิดสัดส่วนเริ่มเคลื่อนไหวไปตามซอกบ้านทุกคนได้แต่มองตากันด้วยความหวาดผวา เสียงกลองดังต่อเนื่องไม่มีท่าทีจะหยุดและยิ่งนานยิ่งฟังคล้ายเสียงหัวใจของปีศาจที่เต้นอยู่ในกลางหมู่บ้าน ฉากที่ เจ็ด เงาในความมืด คืนนั้นชายหนุ่มผู้เอาเครื่องรางออกมาจากศาลเก่าเริ่มฝันร้าย เขาฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่ามืดสนิท รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงกลองที่ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็มีเงาดำสูงใหญ่โผล่ขึ้นมาจากผืนดิน เงานั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงรูปร่างบิดเบี้ยวสูงเกินมนุษย์ ปลายแขนยาวราวกับจะสามารถพันรอบตัวเขาได้ทั้งร่าง ในฝันนั้นเงาดำเดินวนรอบตัวเขาช้าๆ พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาเป็นภาษาโบราณ เสียงนั้นดังข้างหูเหมือนกำลังสวดมนต์ แต่เขาฟังไม่เข้าใจแม้สักคำ ทุกครั้งที่เงาเดินผ่าน ร่างกายเขาจะเย็นชืดจนเหมือนเลือดหยุดไหล ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมา หัวใจเต้นแรง เขาพบว่าตนเองนอนอยู่ในบ้านเช่ากลางหมู่บ้าน แต่บรรยากาศกลับไม่ต่างอะไรกับความฝัน เงาดำยังคงอยู่จริง รอบๆบ้านไม้มีรอยเท้าเปื้อนดินโคลนเปียกชื้น เหยียบย่ำวนเวียนอยู่หน้าประตู เหมือนมีบางสิ่งมาเดินเฝ้า เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปด้านนอก แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ขาของเขาแทบทรุด ร่างเงาสูงใหญ่ยืนหันหลังอยู่ตรงชายป่าข้างหมู่บ้าน มันนิ่งสนิทเหมือนรูปปั้น แต่เมื่อแสงไฟฉายส่องไป มันหันหน้ามาช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใบหน้า แต่เขากลับรู้สึกว่ามันกำลังจ้องมองเขาอยู่ คืนนั้นทั้งคืนเขาแทบไม่ได้นอน เสียงกลองดังแว่วในหัวไม่หยุด และเงามืดก็วนเวียนรอบบ้าน เหมือนรอคอยเวลาเข้ามา ฉากที่ แปด หมอผีคืนชีพ หลังจากคืนที่ชายหนุ่มเห็นเงาดำยืนเฝ้าอยู่หน้าป่า เรื่องเลวร้ายก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ กลางวันชาวบ้านยังพอใช้ชีวิตตามปกติ แต่พอตกกลางคืน ทุกบ้านจะได้ยินเสียงกลองพิธีดังไกลเข้ามาเรื่อยๆ และเงาดำก็เดินวนเวียนไปทั่วหมู่บ้าน ราวกับกำลังตามหาใครสักคน ยายขันผู้เฒ่าเรียกชาวบ้านมารวมตัวกันกลางศาลาและเล่าอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่พวกเอ็งเห็นน่ะไม่ใช่เงาธรรมดา มันคือวิญญาณของหมอผีเมื่อห้าสิบปีก่อน ผู้ทำพิธีต้องห้ามและถูกคำสาปกลืนกินไป มันยังวนเวียนอยู่ที่นี่ เพราะยังหาคนแทนที่ไม่ได้ ชาวบ้านต่างพากันตัวสั่น เพราะรู้ทันทีว่าคนที่เงาดำกำลังหมายตาก็คือชายหนุ่มผู้ลบหลู่ศาลเก่าและหยิบเครื่องรางต้องห้ามออกมา คืนนั้นชายหนุ่มไม่ได้นอนอีกเช่นเคย เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบบ้านทีละก้าว ทีละก้าว ผืนไม้สั่นสะเทือนตามจังหวะ ราวกับมีใครเดินอยู่ไกลๆ แต่เมื่อเขาเปิดหน้าต่างออกไป สิ่งที่เห็นกลับทำให้แทบหยุดหายใจ เงาดำค่อยๆปรากฏเป็นรูปร่างชัดขึ้น มันไม่ใช่เพียงเงาอีกต่อไป แต่คือร่างวิญญาณของหมอผีโบราณ ใบหน้าผุพังเหมือนถูกไฟเผา ตาขาวกลวงโบแต่ยังจ้องมาอย่างอาฆาต ร่างกายสู้ผอมแต่เต็มไปด้วยเส้นสายยันสีดำที่เลื้อยไปทั่วเหมือนงู มันเอามือยาวๆมาทาบกับหน้าต่างไม้ เสียงเล็บขูดกับแผ่นไม้ดัง กรีดยาวก้อง ชายหนุ่มรีบถอยหลังล้มลงกับพื้น กล้องถ่ายรูปที่วางอยู่ข้างเตียง เปิดเองโดยไม่ได้ตั้งใจ แสงแฟลชสว่างวาบหนึ่งครั้ง และภาพสุดท้ายที่ติดในกล้องก็คือหมอผีที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ยิ้มด้วยปากแหว่งเป็นรอยฉีกยาว ฉากที่ เก้า พิธีชำระล้าง เมื่อสถานการณ์เลวร้ายขึ้นทุกคืน ชาวบ้านไม่อาจอยู่นิ่งได้อีกต่อไป ยายขันจึงตัดสินใจนำชาวบ้านมารวมกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีชำระล้าง พิธีเก่าแก่ที่ใช้สืบต่อมาหลายชั่วอายุคน หวังว่าจะสามารถกักคำสาปหมอผีคืนกลับไปได้ กลางศาลามีการตั้งหิ้งบูชาด้วยดอกไม้ ธูปเทียนและน้ำมนต์ข้าวปลาอาหารถูกจัดวางเรียงเป็นเครื่องเซ่น สายสิญจน์ขาวขึงรอบเสาไม้ทั้งสี่ด้าน ทุกคนในหมู่บ้านนั่งล้อมวงด้วยสีหน้าหวาดหวั่น ยายขันเริ่มสวดบทโบราณ เสียงสั่นแผ่วแต่หนักแน่น ทว่าเพียงไม่นาน เสียงสวดก็ถูกกลบด้วยเสียงกลองพิธีที่ดังขึ้นอย่างบ้าคลั่ง มันไม่ได้ดังจากที่ไกลอีกต่อไป แต่เหมือนดังขึ้นภายในศาลาเอง จังหวะกลองรัวเร็วเหมือนหัวใจปีศาจกำลังเต้นแรง ทันใดนั้นลมแรงก็พัดวูบเข้ามาในศาลา ตะเกียงน้ำมันทุกดวงดับลงในพริบตา เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องไม้ ฝุ่นและควันสีดำหนาทึบหมุนวนกลางห้อง ราวกับวิญญาณกำลังหัวเราะเยาะการสวดมนต์ของมนุษย์ ชาวบ้านหลายคนเริ่มร้องไห้ บางคนปิดหูแน่น เพราะได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆดังอยู่รอบหัว เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาลาว แต่เป็นคำสาปโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจได้ เงาดำปรากฏขึ้นตรงมุมศาลา ค่อยๆย่างก้าวเข้ามาช้าๆ ราวกับกำลังชมการพยายามที่ไร้ประโยชน์ของชาวบ้าน เสียงเล็บขูดกับพื้นไม้ดังยาว ทุกก้าวที่มันเดินเข้ามา เสียงสวดของยายขันยิ่งขาดหาย พิธีที่ตั้งใจจะชำระล้างคำสาปกลับกลายเป็นการปลุกพลังของมันให้แรงขึ้นกว่าเดิม และชาวบ้านรู้ทันทีว่า คืนนี้พวกเขาอาจไม่มีใครได้รอด
ฉากที่ สิบ คำสาปสืบต่อ รุ่งเช้าวันถัดมา หมู่บ้านชายแดนที่เคยคึกคัก กลับเงียบสงัด ถนนดินว่างเปล่า บ้านหลายหลังปิดประตูเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงลมอื้ออึงที่พัดผ่านเงาไม้ใหญ่ สิ่งที่หายไปคือชายหนุ่มแปลกหน้า ไม่มีใครเห็นเขาออกจากบ้าน ไม่มีใครเห็นเขาเดินไปทางใด เหลือทิ้งไว้เพียงกระเป๋าเป้ที่วางอยู่กลางศาลา กับกล้องถ่ายรูปที่ยังคงเปิดอยู่ เมื่อชาวบ้านรวบรวมความกล้าเปิดกล้องดู สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอก็ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ภาพถ่ายสุดท้ายคือร่างของชายหนุ่มกำลังถูกเงาดำโอบรัดจนค่อยๆหายไปในความมืด ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความทรมาน และเบื้องหลังมีร่างหมอผีโบราณ ยีนยิ้มกว้าง ปากแหว่งฉีกยาวจนถึงใบหู เสียงกลองพิธีเงียบไปแล้ว แต่ชาวบ้านรู้ว่าไม่ใช่เพราะคำสาปสิ้นสุด มันเพียงแค่อิ่มไปชั่วคราวเท่านั้น ยายขันกล่าวด้วยเสียงสั่น ของต้องห้ามได้เลือดใหม่แล้ว ต่อจากนี้มันจะไม่หยุดเพียงแค่ที่นี่ ชาวบ้านพากันเผากระเป๋าและสิ่งของของชายหนุ่ม แต่กลับไม่กล้าแตะต้องกล้องถ่ายรูป ทุกคนเลือกที่จะเก็บมันไว้ในหีบเหล็ก แล้วฝังลึกใต้ดิน เพราะเชื่อว่าถ้าทำลายมันอาจปลุกสิ่งที่อยู่ข้างในให้กลับมาอีกครั้ง ตำนานคำสาปหมอผีจึงไม่เคยหายไปไหน ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น และทุกครั้งที่ใครเผลอพูดถึง เสียงกลองพิธีก็มักจะดังขึ้นแผ่วเบาจากป่าลึก ราวกับเตือนว่ามันยังคงเฝ้ามองอยู่